สวัสดีค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ช่อง Greeny Channel นำเสนอความรักของลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ คนโสดเตรียมตัวเปิดรับคนใหม่ๆได้เลยค่ะ คนมีคู่พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ เป็นเดือนแห่งความรัก อย่าลืมนะคะ เดือนนี้ใครมีรักก็เปิดตัวเลยนะคะ สำหรับการดูดวงความรักของลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะ อาศัยโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งดูจากดวงดาวเป็นหลักนะคะ ลัคนาได้มาจากการคำนวณวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและสถานที่เกิดนะคะ ส่วนใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ ก็ให้ดูจากราศีไปก่อนนะคะ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ก็คือราศีมังกรนะคะ ซึ่งก็ดูในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ลัคนาราศีจะมีความแม่นยำมากกว่าราศีนะคะ ซึ่งเราจะดูจากดาวจรในแต่ละเดือนนะคะว่าแต่ละเดือนนั้นเดินเป็นยังไงมั่งนะคะ จะได้ดูว่าความรักของเราไปได้ดีแค่ไหนนะคะดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดนะคะ ก็คือเจ้าเรือนภพตนุของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ตนุก็คือตัวตนนั่นเองนะคะ ส่วนดาวจันทร์หมายเลขสองไทยนั้นก็คือเจ้าเรือนภพปัตตานินะคะ ปัตตานิก็คือคู่ครองคู่ส่วนนะคะ ส่วนดาวศุกร์หมายเลขหกเจ้าเรือนปุตตะ และก็เจ้าเรือนกัมมะสองเจ้าเรือนนะคะ ปุตตะก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ และก็กัมมะก็คือการ กระทำนะคะ ส่วนดาวอังคารหมายเลขสามก็คือเจ้าเรือนภพพันธุและก็ลาภะนะคะ พันธุก็หมายถึงบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยรถยนต์ทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะคะ ลาภะก็คือ เงินรายได้ที่ได้มาหรือโชคลาภ ส่วนดาวพุธหมายเลขสี่ก็คือเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอรินะคะ สุภะก็หมายถึงความสำเร็จความงอกเงยความงอกงามความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการเดินทางไกลก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนดาวอรินั้นก็คือปัญหาและอุปสรรคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูเดือนกุมภาพันธ์กันเลยนะคะ ซึ่งดาวพุธซึ่งเป็นภพสุภะและอรินะคะของลัคนาราศีมังกรนะคะ ได้ย้ายเข้าราศีมังกรในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ สำหรับดาวศุกร์ก็ยกเข้าสู่ราศีมังกรเหมือนกันในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และดาวอังคารก็ยกเข้าสู่ราศีมังกรเหมือนกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าดาวหลายดวงไปรวมตัวกันอยู่ในภพมังกรนะคะ ภพเรือนภพตนุของชาวลัคนาราศีมังกรเองนะคะ ซึ่งเป็นดาวเสาร์ซึ่งสถิตอยู่ณที่ ราศีมังกรเป็นเวลาสองปีครึ่งนะคะ สถิตมาแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลยนะคะ ปีนี้ทั้งปีก็จะไม่ไปไหนนะคะ จะอยู่ที่เรือนภพตนุนี้นะคะ จะเป็นความมั่นคงอยู่นะคะ จะไม่ไปไหนนะคะ จะรักเดียวใจเดียวจะไม่รักคนอื่นนะคะ สองปีครึ่งนี้จะมั่นคงกับคู่ครองคนรักมากเลยนะคะ จะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงในความรักนะคะ เพราะฉะนั้นดาวดีๆย้ายมาแบบนี้แสดงว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนแห่งความรักอย่างแท้จริงของชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะคะ ใครที่ยังโสดก็จะพบรักคนในที่ทำงานหรือได้พบรักใหม่ๆนะคะ จากการทำงานนะคะ และก็จะมีโอกาสที่จะได้สละโสดเสียทีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครที่มีความรักอยากจะขอแฟนแต่งงานอยากจะเริ่มต้นชีวิตลงหลักปักฐานในเดือนนี้อย่าพลาดเลยนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ขอเลยนะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนั้นนะคะ จะบอกว่าดาวพุธยังยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สองมีนาคมนะคะ และก็จะยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบแปดมีนาคมนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีความต่อเนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนี้นะคะ มีความรักที่สุขสดใสต่อเนื่องยาวนานถึงเดือนมีนานี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ที่โสดมีโอกาสที่จะสละโสดได้เลยนะคะ ตั้งหลักปักฐานได้เลยนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ การงานดีการเงินดีความรักก็ดีนะคะ น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในสองเดือนนี้นะคะ ส่วนเดือนเมษายนนั้นนะคะ ดาวศุกร์จะยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ และก็ดาวพุธจะยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สี่เมษายนสำหรับดาวอังคารก็จะยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ จะเห็นได้ว่าความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนี้ยาวต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ แสดงว่ามีสิทธิ์แน่นอนที่มีการแต่งงานกันนะคะ เพราะเพราะดาวเดินดีมาตลอดเลยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นดาวดวงดีๆที่เดินเข้าสู่ภพเรือนดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะสร้างความสำเร็จในการงานการเงินโชคลาภมีหมดเลยนะคะ แล้วเข้าสู่ดาวพุธเข้าสู่เรือนเอ่อภพพันธุด้วยมีการสร้างหลักปักฐานแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับคนชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ แต่เป็นการพูดถึงดาวภาพรวมทั้งหมดนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ลัคนาของตัวเองนะคะ ก็อาจจะไม่แม่นยำเหมือนที่คุยมานะคะ ต้องเช็คดูดวงส่วนตัวด้วย เพราะว่าบางทีดาวที่รองรับอยู่ในพื้นดวงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อาจจะมีดาวเสียเข้าไปรองรับ แล้วก็จะทำให้ความรักที่อาจจะดีอาจจะกลับว่ามีการไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งเสียใจมั่งอะไรพวกนี้มั่งแต่แน่นอนว่าชาวลัคนาราศีมังกรเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักสองปีครึ่งนี้จนถึงปีหกหกเพราะว่าเจ้าตัวดาวเสาร์มีความเกษตราธิบดีอยู่ในตัวอยู่นะคะสองปีครึ่งนะคะถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแฟนชาวลัคนาราศีมังกรนี้เชื่อใจชาวลัคนาราศีมังกรได้เลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะไม่ นอกใจ แน่นอนค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ดาวเสาร์ก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้ง การที่จะมีการไม่เข้าใจกัน การที่มีการขัดแย้งกัน มันต้องเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในสองปีครึ่งนี้นะคะ มันไม่ราบรื่นไปทั้งหมดทั้งสองปีครึ่งนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ เพราะฉะนั้นมันมีโทษด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะส่วนที่ดีนะคะ และต้องดูดาวจรดวงอื่นประกอบด้วยนะคะ เวลา โคจรมาในภพตนุว่าเป็นยังไงนะคะ และสัมพันธ์กับดาวไหนมั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าที่พูดมาทั้งหมดจะเป็นจริงทั้งหมดนะคะ ถ้าอยากรู้ดวงตัวเองจริงๆก็แอดไลน์มานะคะสินีวนันท์หรือเบอร์โทรที่ให้ไว้ที่นี่นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง นะคะเอ่อเป็นดาวตัวเองจริงๆ พื้นฐานตัวเองจริงๆ ว่ามีดาวอะไรรองรับอยู่ในพื้นดวงนะคะ จะได้รู้ว่า ในปีนี้มีความรักที่จริงจังจริงใจและแน่นอนมั่นคงแค่ไหนนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนั้นนะคะ ก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีมังกรเลยว่าน่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาไม่มีดาวดวงของลัคนาราศีใดที่เป็นแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ดูมายาวนานมาเลยนะคะ ความมั่นคงความรักที่แน่นอนที่มั่นคงที่จริงจังที่จริงใจแล้วก็ที่ดีตลอดมาจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เพราะว่าดาวอังคารดาวดาวอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวศุกร์ก็ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา และก็จะยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้อีกนะคะ ซึ่งราศีมีนนั้นก็คือภพศาสตร์ชะและก็ราศีเมษก็คือภพพันธุนะคะ แสดงว่าเจ้าตัวเอ่อ เอ่อความรักนี้จะอยู่ในเรือนเพื่อนนะคะ ในเรือนใกล้เคียงกันไม่ไปไหนอยู่ใกล้ๆกันเพื่อนที่อยู่ที่ทำงานเพื่อนที่บ้านเพื่อนที่ใกล้บ้านเพื่อนที่แถวๆนี้ค่ะไม่ไปไหนไม่ไปไกลนะคะแถวๆนี้หาดูนะคะ เจอแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในเดือนสุดท้ายของครึ่งปีแรกเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยค่ะ ความรักของคุณต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนครึ่งปีแรกนี้รักสดใสมั่นคง ยิ่งใหญ่แข็งแรง ดีงาม ดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะคะ ใครที่ได้แฟนชาวลัคนาราศีมังกรนี้นะคะ น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ ในปีนี้ครึ่งปีแรกก็หวานชื่นตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะคะ น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ น่าอิจฉาจริงๆเลยอยากได้ชาวลัคนาราศีมังกรมาเป็นแฟนจริงๆเลยค่ะ แต่นะคะปลายเดือนกุมเอ่อปลายเดือนมิถุนายนนี้ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเช่าเรือนสุภะนะคะ ได้ยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ ดาวพุธก็คือดาวเช่าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอรินะคะ อาจจะมีปัญหากันบ้างเล็กๆน้อยๆ มีปัญหาอุปสรรค แต่ว่าก็ไม่มากมายนะคะ ผ่านพ้นไปได้นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย มีความเจริญงอกงาม มีความสำเร็จ แต่ก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆ สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีอย่างมากเลยค่ะ กับชาวลัคนาราศีมังกรในครึ่งปีแรกนี้นะคะ สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่าลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้เดี๋ยวคลิปครึ่งปีหลังนะคะ จะทำให้รวดเร็วที่สุดเลยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรโชคดีมีความสุขในความตลอดทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ